สวัสดีครับผม ADBANK นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 10 อันดับราคาพระเครื่องนะครับรายการที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคาพระเครื่องในปัจจุบันมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับเข้าสู่ EP ที่ 87 กันแล้วนะครับ EP นี้เราขอนำเสนอพระเครื่องของหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาจะมีอะไรบ้างไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาปี 2470 เนื้ออัปปาก้ามีการเช่าหาเปลี่ยนไปอยู่ที่หลักแสนต้นไปจนถึงหลักแสนกลางครับ รายการต่อไปครับยังคงอยู่กับเหรียญรุ่นแรกนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนต้นจนถึงหลักแสนกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญสามเหลี่ยมหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาหลังยันปี 2482 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันปลายจนถึงหลักหมื่นครับ รายการต่อไปครับเหรียญสามเหลี่ยมหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาหลังยันปี 2482 เนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาพิมพ์หน้าหนุ่มก้นตอกชื่อปี 2484 เนื้อโลหะผสม มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับพระกิ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาออกวัดบางหอยพิมพ์กลางปี 2484 เนื้อโลหะผสม มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นจนถึงหลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับพระกิ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาออกวัดบางหอยพิมพ์เล็กปี 2484 เนื้อโลหะผสมมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญเจริญลาภหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาปี 2485 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาแจกกรรมการหลังเรียบปี 2495 เนื้อเงินลงยา มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนกลางจนถึงหลักแสนปลายครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาแจกกรรมการหลังตัวหนังสือปี 2495 เนื้อเงินลงยามีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนปลายไปจนถึงหลักล้านครับ ก่อนจากกันไปนะครับต้องบอกว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีราคากลางนะครับราคาทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพอใจทั้งสองฝ่ายอาจมีข้อมูลผิดถูกยังไงกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้พระเครื่องรุ่นไหนเนื้ออะไรราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานรวบรวมข้อมูลแล้วทำการรีเสิร์ชข้อมูลมาตอบให้เพื่อนๆนะครับวันนี้ผม ADBANK ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ